ไส้หวานนะคะ ไส้หวานที่ คุณ นี่ไม่รู้ซื้อจากร้านไหนนะคะ รู้แต่ว่ามันอร่อยนะคะ ไส้หวานเป็นไส้ถั่วดำข้างใน อร่อยมากเลย อืม แป้งนิ่มกำลังดีค่ะ อืม แล้วก็ มันไม่ได้ร้อนแล้วด้วย แต่มันยังนิ่มอยู่เลยค่ะ แล้วก็หวานไม่มาก อืม กินกาแฟด้วย <laughs> กินกระเป๋า กินชาเบาซาลาเปาไปด้วยกาแฟไปด้วยนะ อร่อยมากเลย